มาถึงแล้วค่ะ วันนี้มาดามพาเที่ยวเสาชิงช้า อยู่ใกล้ๆที่ทำงานตึกมาดามตูนนี่เองค่ะ เสาชิงช้าที่เห็นนี้ไม่ใช่คู่แรกที่สร้างมา แต่เป็นคู่ที่เท่าไหร่แล้ว มาดามจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เสาชิงช้าเป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ประกอบพิธีโล้ชิงช้าในพระราชพิธีตรียัมปวายของศาสนาพราหมณ์ฮินดู พิธีนี้เกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 1 ก่อนที่จะถูกยกเลิกไปในสมัยรัชกาลที่ 7 เสาชิงช้าคู่แรกสร้างขึ้นเมื่อปี 2327 หรือ 200 กว่าปีมาแล้ว เกิดการผุพังไปตามกาลเวลาและมีการเปลี่ยนใหม่ทั้งเสาครั้งแรกในปี 2463 หรือในสมัยรัชกาลที่ 6 ถัดมาอีก 50 ปีก็มีการเปลี่ยนใหม่ทั้งเสาเป็นครั้งที่ 3 ในปีพ.ศ. 2513 และผ่านมาอีกเพียง 36 ปี ก็มีการเปลี่ยนไปทั้งเสาเป็นครั้งที่ 4 ในปี 2549 สมัยที่คุณอภิรักษ์โกษโยธินเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นั่นก็คือเสาที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันน